ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเบื้องบน พระคุณพระบรรพจารย์ ด้วยบารมีธรรมของท่านธรรมอธิการ รองธรรมอธิการ ด้วยความเมตตาของอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรม และนักธรรมอาวุโสส่งเสริมนะครับ วันนี้ผู้น้อยก็ขอโอกาสร่วมศึกษากับอาวุโสอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่ในเดือนกันยายน 2564 นะครับ คือวันนี้ก็จะมาพูดถึงความชัดเจนของอุปกรณ์เครื่องมือนะครับ คือว่ามันต่างกันยังไงกับสมัยก่อน คือมันจะต่างกันยกตัวอย่างเช่นสะพานไฟนะครับ ยกตัวอย่างเช่นสะพานไฟเนี่ย ข้างในเนี่ยมันจะมีฟิวส์ตะกั่ว เวลามันช็อตมันจะขาด หรือบางทีมันหนาใช่ไหม ตะกั่วมันหนา เวลาช็อตมันก็ไม่ตัดนะครับ เวลามันก็ทำให้ไฟน่ะดูดได้ แต่พอมาสมัยใหม่เนี่ยเขาก็ทำเครื่องตัดไฟอัตโนมัติขึ้นมา คือแบบ safety cut อะ safety แปลว่าปลอดภัยนะครับ cut แปลว่าตัด ตัดให้เราปลอดภัยอ่ะ ตัดให้เราปลอดภัย เราจะใช้คู่ขนานกันแบบนี้ก็ได้ครับ เนี่ย มีทั้งตัวที่ตัดอัตโนมัติ มีทั้งแบบโบราณ อันนี้มันแบบโบราณนะครับ เนี่ยมันมีสองอย่างด้วยกัน คืออย่างที่ผู้น้อยพูดว่าการใช้เครื่องมือเนี่ยมันก็สำคัญ เหมือนทางธรรมเนี่ย คือถ้าพูดถึงเรื่องวิบากกรรมนะครับ ตอนนี้เราก็จะพูดถึงเรื่องวิบากกรรม ธรรมะลงมาพร้อมกับภัยพิบัติอะพอธรรมะโปรด เจ้าหนี้นายเวรอสูรเนี่ยเขาก็จะต้องขอพระแม่องค์ธรรมมาคิดบัญชีกับลูกหนี้เขา เพราะว่าพอกับคนที่ได้รับการฉุดช่วยจะกลับคืนเบื้องบนโดยที่ไม่ใช้หนี้ มันก็เป็นไปยากนะครับ เพราะว่าตามเราชะตาชีวิตยังถูกกฎแห่งกรรมผูกไว้อะพระอาจารย์บอกชะตาชีวิตเวียนว่ายตามกรรมผูกอะแม้กระทั่งว่าเราจะบำเพ็ญธรรม เรารับธรรมะ กินเจ ชดใช้สร้างบุญแล้วก็จะกลับคืนเนี่ย มันก็ยังมีปีกย่อยอีกนะครับ คือรับธรรมะเนี่ยเราก็รู้ตัวจริง รู้ทาง แล้วก็รู้วิธีเนี่ยอันนี้สถานธรรมทำให้นะครับ เราทำที่ทำเองมีอย่างเดียวเท่านั้นเองคือกินเจ การกินเจเนี่ย เราทำเอง นอกนั้นเนี่ยอย่างชดใช้สร้างบุญเนี่ยเราให้สถานธรรมทำให้อย่าง เขาบอกทางให้รู้ตัวจริงนี่เขาก็ทำให้เสร็จนะครับ แต่ถ้าคนไม่รับธรรมะเนี่ย เขาก็จะมาติดตรงกิเลสกรรมวิบากเนี่ย รับธรรมะแล้วมันหายไปอ่ะแต่มันก็ต้องมี ความศรัทธาด้วยนะครับเพราะว่ามีคนรับธรรมะเขาไม่เอากิเลสกรรมวิบากออกก็มีเยอะครับเพราะว่าเขาไม่ศรัทธาหรือเขาอาจจะยังไม่เข้าใจ คือตรงเนี้ยก็มีทางสถานธรรมก็มีการ วิเคราะห์ออกมาว่าเอ๊ะทำยังไง อ๋อ เขาให้ตั้งปณิธานส่วนตัวมหาอภัยทานที่ว่าต้านภัยพิบัติเนี่ย พระอาจารย์ก็มาให้มหาอภัยทาน ซือจุนก็ให้ฝันวิญญาณมหาอภัยทาน เพื่อที่จะเอามาเป็นเหมือน เปรียบเหมือนว่า ให้เราปลอดภัยอ่ะ ให้ปลอดภัยเหมือนเรามี safety cut อ่ะคือปลอดภัย คือแต่บางคนเขาไม่เชื่อเขาก็ไม่ทำ คือเขาก็ หลังจากรับธรรมะกินเจ เขาก็ไปใช้ไอ้กิเลสวิบากกรรมกันอยู่เนี่ย เวลานี้ส่วนใหญ่ คือบางทีอาวุโสแบบว่าอาจจะยังไม่ถึงเวลาพูดก็ได้แต่ผู้น้อยอาจจะพูดไปก่อนบางคนเขาว่าพูดไปก่อน เหมือนการทำออนไลน์เนี่ยผู้น้อยทำก่อนแต่ ตอนนี้เขาก็เริ่มจะทำออนไลน์กันละเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ บางอย่างกาละเทศะไม่ถึงคือทำก่อน มันก็สู้ทำพอดีพอดีไม่ได้ ทำก่อนก็ไม่มีใครยอมรับ พอถึงเวลามันก็มีคนยอมรับอ่ะครับ คือตรงเนี้ยถ้า อาวุโสที่มีจิตเมตตาก็จะช่วยคนที่รับธรรมะแล้วเนี่ย ซึ่งเขาขาดบุญสัมพันธ์ไง คือ รับธรรมะเนี่ยมีบุญ3ชาติใช่ไหม โอกาสที่จะเข้าประชุมธรรมฟื้นฟูจิตเดิมแท้ต้องมีบุญ5ชาติ บุญเขาเกิดไม่พอเนี่ย ปีหนึ่งรับธรรมะเป็นแสนแสนคนแล้วหายไปอ่ะโดยที่ไม่ได้เข้าประชุมธรรมเนี่ย ก็ยังไม่ได้มีการ น้อยอาจจะเป็นการพูดล่วงหน้าแต่ต่อไปมันก็ต้องมีนะครับ คือเราสามารถใช้เครื่องมือเนี่ย ที่พระอาจารย์ให้มาคือปณิธานส่วนตัวเนี่ย เราก็สามารถผูกบุญสัมพันธ์ ใช้ใบผูกบุญสัมพันธ์กับพระอาจารย์เนี่ยพระอาจารย์ก็จะส่งบุญไปให้เขา โดยการที่เราอาจจะเสียสละให้เขาคนละ1 บาทเท่านั้นเองที่รายชื่อที่ รับธรรมะแล้วอยู่ในสถานธรรมอ่ะ เราก็ทำส่งไปให้เขาเขาก็จะมีบุญสัมพันธ์ เขาเพราะมันเป็น บุญมหาอภัยทานที่พระอาจารย์บอกเนี่ยมันเป็นบุญบริสุทธิ์ คือจะบริสุทธิ์ทั้งผู้ให้และผู้รับอ่ะ เขาก็จะไม่เป็นเจ้าหนี้ และลูกหนี้ของเขาก็จะไม่เป็นลูกหนี้ของเขา ตรงนี้ต้องฟังดีๆนะครับ คือตัวผู้ถวายชื่อ ไม่เป็นเจ้าหนี้นะครับ ไม่ใช่เจ้าหนี้นอกโครงการมหาอภัยทานนะครับตรงนี้คือเจ้าหนี้ภายใน แต่ลูกหนี้อ่ะมันเป็นเขาเป็นลูกหนี้ภายนอก เพราะหนึ่งคนให้มหาอภัยทานเนี่ยหมื่นคนจิตวิญญาณเนี่ยก็ได้รับการอภัย คนที่ได้รับการอภัยเนี่ยอยู่ทั้งข้างนอกและข้างใน ทั้งซึ่งกันและกันทั้งข้างนอกที่เป็นผลพลอยได้ แต่เจ้าหนี้ที่เข้าโครงการฐานะเจ้าหนี้ของตัวเองหายไป คือก็เหลือแต่พุทธะนะครับไม่มีฐานะเจ้าหนี้มาครอบคลุมแล้ว เพราะว่าตอนห้าวเจ้าลิ่งอ่ะพระแม่องค์ธรรมบอกว่า ทุกคนต้องเข้าถึง อภัยทานอโหสิกรรม จึงจะกลับคืนเบื้องบนได้นะครับ คือหลายๆอย่างหลายๆวิธีการเนี่ยมันก็มีมาหลายๆแห่ง เวลาฟังก็ต้องจับใจฟาร์มให้ได้นะครับจับใจฟาร์มได้ก็ จะส่งเสริมคนได้ อย่างการส่งเสริมคนรับธรรมะได้ประโยชน์อะไรเขาก็ได้ ถึงบุญน้อยก็ยังมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ไม่มีบุญเลยจากประสบการณ์ที่ผู้น้อยทำมานะครับคนไม่มีบุญเลย20 ปีไม่รับธรรมะ พอให้เขาทำบุญผูกบุญสัมพันธ์กับพระอาจารย์เนี่ย เขาก็มารับธรรมะได้ บางคนเขาก็บอกว่าเอ๊ะใบคำขอเนี่ยมัน คือใบคำขอเนี่ยมันเป็นหนังสือที่แจ้งให้พระแม่องค์ธรรมทราบนะครับ ให้ตีเทพพิทักษ์ทราบ ว่าเรามีความประสงค์อย่างนี้อย่างนี้เพราะว่าเป็นลายลักษณ์อักษรไงถ้าคิดในใจ ก็ไม่มีผลนะครับ มันยืนยันไม่ได้อะ เหมือนเราจะสร้างทางรถไฟอะแต่เราไม่วางฐานไม่มีรางอะแค่คิดในใจว่าตรงเนี้ยมันมีทางรถไฟอย่างเงี้ยคิดเอาใช้ความคิดอะ แต่ไม่ได้กระทำอะมันก็ไม่ได้ ไม่ว่าทั้งฟ้าทั้งโลกมนุษย์เนี่ยมันต้องมี มีหลักฐานน่ะเขาต้องการหลักฐาน พระโพธิสัตว์กวนอิมกับพระอาจารย์น่ะพอเราถวายมหาอภัยทานเนี่ย เขาจึงเอาประจักษ์หลักฐานคือใบฎีกาใบคำขอเนี่ย ไปต่อรองกับเจ้าหนี้นายเวรได้แล้วก็ไปให้อภัยเขาได้ ทางยมโลกก็ทำได้เพราะมันเป็นมีหนังสือชัดเจนนะครับในวันนี้ก็มันก็เกี่ยวกับการพูดที่ชัดเจน เหมือนเราจะเอาโทรศัพท์เนี่ยส่งเงินไปให้ใครเนี่ยเราต้องมีหมายเลขบัญชีเขาชัดเจนน่ะ ไม่ใช่อธิษฐานจิตว่าเอาเงินไปเงินฉันอยู่ธนาคารฉันเมตตาฉันจะให้ แต่ไม่ได้ผ่านหมายเลขไม่ได้ผ่านโทรศัพท์เงินของท่านก็ยังอยู่ในธนาคารเหมือนเดิมนะครับ เหมือนคลิปก่อนๆที่พ่อน้อยพูดถึงเรื่องการทำบุญไม่คิดอะไรฮะมันก็เหมือนเราเก็บเงินไว้ในธนาคารน่ะไม่มีใครเอาของท่านน่ะ แต่ท่านจะให้ท่านต้องใช้พิธีกรรม คือผ่านหลายขั้นตอนเหมือนกันคือเบื้องหลังก็มีหลายขั้นตอน ผ่านธนาคารสวรรค์ผ่าน ใบคำขออะไรทำนองนี้นะครับ ก็ถือว่า มันขั้นตอนมันก็มีค่อนข้างเยอะอะต้องมาศึกษาร่วมกัน คืออาวุโสบางท่านก็ติดในรูปแบบเก่าๆอะเพราะว่าสมัยก่อนไม่มีเครื่องมือก็ต้องใช้พลังจิต แต่ตอนนี้มีเครื่องมือเราก็ใช้เครื่องมือ ในความคิดผู้น้อยว่าดีกว่า เหมือนเราจะพาคนไปอเมริกาเนี่ยเราใช้พลังจิตนะเราฝึกจิตจนสามารถเหาะได้นะ เราจะแบกคนไปแล้วจะเหาะถึงอเมริกาเนี่ย มันคงเหนื่อยอะเอาไปก็ได้ไม่เกิน10คนนะเขาก็ คงจะไปกับเราไม่ได้เท่าไหร่ แต่เรา ไปสนามบิน ตีตั๋วเครื่องบินให้เขาเนี่ยไปเที่ยวหนึ่ง400คน800คนไปได้นะครับเครื่องบินลำใหญ่ๆอ่ะ400คนเขาก็ยังไปพร้อมกันได้อย่าง ไปทางมหาสมุทรเนี่ยลงเรือสำราญไปเนี่ยไปได้ทีเป็นหมื่นๆคนเนี่ย เห็นไหมเราใช้เครื่องมือเนี่ยไปได้เหมือนเราทุกสินค้าไปเนี่ย ทุกสินค้าเนี่ยตู้คอนเทนเนอร์เนี่ย 5,000 ตู้ 10,000 ตู้แต่ละลำเนี่ยเราก็ทุกไปต่างประเทศได้ ถ้าเราใช้ใจคือใช้อิทธิฤทธิ์แบบสมัยโบราณอ่ะ มันก็ยากแล้วสมัยนี้ มันต่างยุคกันอ่ะคือเมื่อก่อนใช้ได้แต่เดี๋ยวนี้มันใช้ไม่ค่อยได้แล้วนะครับก็จึงกราบเรียนอาวุโสว่า เราใช้เครื่องมือดีกว่าครับ เครื่องมือเอากิเลสกรรมวิบากออกเนี่ยเรามีเครื่องมือก็ขอให้ทุกคนได้ใช้ครับ จริงเท็จเพราะของมองไม่เห็นน่ะ ทำดีกว่าไม่ทำ เราดูจากวิธีการอื่นๆนะ ถ้าไม่มีพิธีกรรมมันไม่ได้ หลายๆคลิปที่ผู้น้อยบอกว่าถ้าใช้พลังจิตคิดเอาแล้วได้เนี่ย เถียนซือไม่ต้องมาจากไต้หวันนะคิดไต้หวันเราก็ได้รับธรรมะกันหมดแล้วถ้าไม่ใช้พิธีกรรมอ่ะ มันก็ต้องใช้ อาวุโสต้องยอมรับความจริงนะครับว่าพิธีกรรมยังต้องใช้ครับไม่ใช่เป็นของส่วน เปลือกอะไรอย่างเงี้ย มันมีบางแห่งที่ใช้ได้ใช้ไม่ได้ก็ต้องแยกแยะนะครับเหมือนใช้โทรศัพท์เนี่ย เราจะไปยึดติดใช้ธนาณัติใช้โทรเลข เหมือนเมื่อก่อนนะไม่ได้แล้วครับเราใช้โทรศัพท์ดีกว่า คือกราบเรียนอาวุโสแบบนี้นะครับไม่ได้ลบหลู่ไม่ได้ดูถูกนะครับคืออยากให้ตื่น ให้ยอมรับว่าเราอยู่ในยุคปัจจุบันนะครับไม่ได้ยุคอดีต ครับ วันนี้ก็ขอโอกาสร่วมศึกษากับอาวุโสแต่เพียงเท่านี้นะครับหากพูดไม่ชัดเจนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานอภัยล่วงเกินอาวุโสขออาวุโสอภัยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ